นี่นะทุกคนจะบอกเลยว่าทำไมเราถึงมีความมั่นใจทั้งการยิ้มทั้งการพูดนะคะ เพราะว่าเราไปทำฟันมาเห็นไหม นี่สวยมากฟันสวยมากนะคะ และคลิปนี้มีเฉลยค่ะว่าเฟรมไปทำฟันที่ไหนนะคะ แล้ววิธีการทำเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ แล้วเฟรมเนี่ยมีคำถามมาถามคุณหมอเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากรู้ตามกันไปเลยค่ะ
หมอเอกนะครับอยู่ประจำคลินิกทันตกรรม เอ บี ซี นะครับถนนองคมนตรีสาขาของจังหวัดนครราชสีมานะครับ เนี่ยนะครับก็คือการที่เราทำการเปลี่ยนแปลงรูปร่างผิวฟันนะครับก็โดยการ จริงๆวีเนียร์มีทั้งหมด หลักๆเลยสองงานก็คือแบบ composite veneer กับเซรามิกวีเนียร์นะครับซึ่งสองอย่างนี้มีความแตกต่างก็คือว่า เรื่องของวัสดุนะครับอันที่หนึ่งถ้าเป็น composite veneer ก็คือใช้วัสดุที่เป็นวัสดุในการบูรณะฟันหรืออุดฟันนะครับก็ความแข็งแรงและความทนความทนทานนี่ก็จะน้อยกว่านะครับส่วนแบบที่สองก็คือเซรามิกวีเนียร์ก็คือเป็นวัสดุจะเป็นเซรามิกนะครับจะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากกว่าแล้วก็สีสวย
อืม อืม
เหมือนธรรมชาติแล้วก็
เป็นธรรมชาติกว่า
ใช่แล้วก็มีความแข็งแรงและใช้ใช้งานได้นานมากกว่านะครับผมทีนี้คำถามที่น้องเฟรมถามว่าเราจะทำกี่ซี่นะครับก็ หลักๆเลยเราประเมินจากรอยยิ้มนะครับว่า
อืม
เวลายิ้มเราเรายิ้มถึงซี่ไหน
เอายิ้มถึงที่ไหน
อ่าใช่อย่างของน้องเฟรมเนี่ย ยิ้มจนถึงฟันกรามน้อยนะครับก็อาจจะต้องทำประมาณแปดซี่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างถ้ายิ้มเวลาพูดเวลาคุยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยิ้มเนี่ยมองเห็นถึงซี่ไหนก็จะประเมินว่าเราจะทำกี่ซี่แล้วก็ดูจากตรงนี้นะครับข้างล่างของน้องเฟรมก็ทำถึงฟันกรามน้อยก็คืออีกแปดซี่ใช่บนแปดล่างแปด
แปดสี่ใช่ค่ะ เป็นสิบหกไปเลยค่ะ
ใช่ครับผม
เต็มเต็มไปเลยค่ะแล้วเฟยก็จะถามอีกคำถามหนึ่งค่ะว่าประโยชน์ของวีเนียร์เนี่ยที่นอกจากความสวยงามแล้วมีประโยชน์อะไรอีกบ้างคะ
ครับ อันที่หนึ่งคือ เปลี่ยนแปลงรูปร่างของฟันนะครับก็คือถ้ารูปร่างไม่สวยแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างให้ดูสวยขึ้น อันที่สองเรื่องของสีนะครับถ้าเกิด คนไข้มีสีฟันที่คล้ำนะครับหรือฟันที่เหลืองแล้วอยากได้สีที่ขาวขึ้นสว่างขึ้นดูเป็นธรรมชาติดูอะไรเงี้ยครับก็ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการใช้วีเนียร์
เราพูดถึงประโยชน์ของวีเนียร์ไปแล้วนะคะเฟยก็เลยอยากรู้ว่าวีเนียร์เนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้างคะ
อ๋อการทำวีเนียร์เนี่ยก็คือเราจะต้องกรอผิวฟันออกไปใช่ไหมครับดังนั้นผิวฟันที่เรากรอไปเราก็ไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้นะครับโดยที่เราทำวีเนียร์ไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำวีเนียร์ต่อต่อไปถูกไหมครับเว้นแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันมีการ
อืม
สึกหรือแตกบิ่นอะไรเงี้ยครับเราก็ทำการซ่อมแซมนะครับแต่โดยทั่วไปเนี่ยอย่างน้อยวีเนียร์อยู่ได้เป็นสิบปีนะครับเพราะวัสดุทุกวันนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็อีกเรื่องคือเรื่องการดูแลทำความสะอาดการทำวีเนียร์เนี่ยเราจะต้องแปรงแล้วก็ทำความสะอาดให้มากยิ่งขึ้นโดยปกติเราจะต้องใช้ไหมขัดฟันระหว่างซอกฟันอยู่แล้วถูกไหมครับทีนี้การทำวีเนียร์เนี่ยทุกซี่จะต้องใช้ไหมลงไปทำความสะอาดข้างใต้นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการหมักหมมของเชื้อโรคหรือว่าหินปูนอะไรเงี้ยครับ
ทำได้ อืม
นะครับแล้วก็มีการดูแลทำความสะอาดแปรงแล้วก็มีการขูดหินปูนทุกๆหกเดือนนะครับดูแลให้ละเอียดขึ้น
เราก็คือดูแลให้ละเอียดขึ้นเพิ่มการดูแลไปอีก
ครับ
step ที่มากกว่า
ใช่ครับ
ค่ะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาดูกันค่ะว่าเฟรมเนี่ยจะเลือกคุณหมอจะเลือกสีวีเนียร์ให้เฟรมแบบเข้ากับเฟรมได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเราไป
อ่า
ทาสีค่ะว่าวีเนียร์เนี่ยมีกี่สีบ้าง
อันนี้คือระดับสีที่เป็นระดับสีฟันธรรมชาติ
อันนี้คือเฟรมทำแล้วข้างบน
ใช่ครับแต่อันนี้เป็นฟันธรรมชาติตรงนี้คือสีระดับเดิมของน้องเฟรมน่าจะอยู่แถวแถวสีนี้นะครับ
โอเค ค่ะระดับเดิมคือข้างล่างนะคะเพราะว่าข้างล่างยังไม่ได้ทำ
ใช่ครับ นะครับประมาณนี้จะเป็นเฉดแถวๆนี้ทีนี้เป็นเฉดที่น้องเฟรมอยากได้ความ
ค่ะ
ขาวใสมากขึ้นแล้วก็ดูแล้วดูสะอาดสะอ้านเนาะ
ขาวใสแบบธรรมชาติ
ใช่ บริ้งขึ้น
<laughs> บริ้งขึ้น
ก็จะเป็นเฉดที่อยู่ในระดับนี้นะครับของน้องเฟรมข้างบนเลือกสีประมาณสีนี้นะครับก็คือ บี แอล สอง นะครับ บี แอล สอง ก็ไม่หลอกมากก็กำลังดี
ใช่ค่ะแล้วก็ทำแล้วหน้าดูขาวขึ้นมาก
ใช่ครับสว่างขึ้นแล้วก็ยิ้มสดใส
ใช่ค่ะ
ดูสะอาดสะอ้านมากขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะโอเคค่ะงั้นนะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่ามี step อะไรบ้างนะคะไปดูตั้งขั้น